ครับเรามาที่ตลาดปลาสึกิจินะครับร้านอ่าตรงนี้ก็คือแถวที่ไปต่อร้านข้าวหน้าเนื้อในตำนานนะครับจะเห็นได้ว่าแถวยาวถึงอ่าไปเรื่อยๆนะครับไปดูนะครับ คิดว่าประมาณสัก สามร้อยคนได้ครับ ที่มาต่อ โอเค นะครับนี่ครับดูความยาวแถวนะครับ นี่ฮะร้านอยู่ข้างหน้านี้ฮะ นะครับอ่ะมาดูที่หน้าร้านครับ นี่ฮะหน้าร้าน และนี่คือหม้อเนื้อนะครับ คิดว่าหม้อนี้น่าจะอยู่มาหลายสิบปีแล้วไม่ได้ล้าง นะครับอันนี้คือ เชฟกำลังตัก ให้ลูกค้าเสิร์ฟตักเสิร์ฟลูกค้านะครับนี่ครับดูครับ กลิ่นหอมมากนะ เห็นแล้วหิวเลย อ่ะครับ เราปิดรายการเพียงเท่านี้นะครับ รายการกินการ์ตูน